สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พาทุกคนมาดูนะคะว่าการทำมะม่วงน้ำดอกไม้ในสวนของเรา หลังจากที่มะม่วงโตพร้อมที่จะห่อแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะนำถุงคาร์บอนนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยนะคะ ถุงกระดาษแล้วข้างในค่ะจะเป็นคาร์บอนค่ะทุกคน คาร์บอนสีดำนะคะ มันก็จะปกป้องแสงแดดแล้วก็ป้องกันแมลงด้วยนะคะ เราก็จะเอามาห่อมะม่วง มะม่วงพันธุ์น้ำดอกไม้ค่ะ ยังสีทองส่วนใหญ่แล้วเกษตรกรก็จะทำการห่อนะคะ เพื่อให้ได้ราคาที่ดีขึ้นนะคะทุกคน นี้ดอกมีดอกด้วยนะคะ บางส่วน ถ้าดอกชุดนี้เขาติดลูกนะคะ ก็จะทำให้เรามีผลผลิตได้เก็บอีกทีหนึ่งก็ประมาณเดือนสิงหาคม นี่มีช่อมาประปรายนะคะ ตอนนี้ถือว่าดีเลยนะคะทุกคน ปีนี้นะคะที่สวนเราไม่ได้ทำการฉีดพ่นสารเคมีแม้แต่หยดเดียวเลย นี่มีช่อเต็มเลย นี่นะคะก็จะเป็นรถที่เราใช้บรรทุกมะม่วงของเรานะคะ นี่ค่ะมาแล้ว หลังจากที่เราห่อมะม่วงได้ประมาณ 40 วันหรือ 50 วันนะคะ เราก็จะทำการเก็บมะม่วงนี่ค่ะ เก็บมาแล้วเราก็จะมาแกะนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการกินนะคะ นี่นะคะ เปลือกบางมากนะคะทุกคนมะม่วงน้ำดอกไม้พันธุ์สีทองนี่นะคะ หลังจากที่เราห่อไปแล้วนะคะ เปลือกเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแบบนี้ แล้วก็เวลาที่เขาสุกเขาจะเปลี่ยนจากสีเหลืองอ่อนๆเป็นสีเหลืองเข้มนะคะทุกคนมะม่วงที่แก่จัดนะคะ สังเกตอกเขาจะเต็มแน่นนะคะทุกคน และก็การเก็บถ้าเก็บมะม่วงแก่ 80% ขึ้นไป รสชาติจะดีมากจะหวานนะคะ นี่เนื้อแน่นมากนะคะ นี่เดี๋ยวทำการผ่า แล้วก็กินนะคะ <laughs> อร่อยมาก ต้องอร่อยแน่ๆ ดูจากรูปลักษณ์นะคะอ้วนตุกขนาดนี้ <laughs> มะม่วงไม่ใช่คน นี่ค่ะคือนี่เม็ดเขาค่อนข้างจะสลิมมากเลยนะคะ <laughs> ค่อนข้างบาง นี่นะคะ ถ้าใครอยากกินมะม่วงสดๆจากสวนนะคะ โทรสั่งเราได้นะคะ เราพร้อมส่งทางไปรษณีย์นะคะทุกคน นี่ น่าอร่อยไหมล่ะ นี่นะคะค่ะ อย่างนี้เขาข้าวเหนียวมูนต้องเข้าแล้วนะคะ ที่สวนของเรามีหลายสายพันธุ์มากเลยนะคะทุกคน ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ D Mango Farm Stay ค่ะ บ๊ายบาย